Keyword ของความว่าความสุขเนี่ยที่พูดบ่อยๆเพราะคนเราลืมความสุขไขว่คว้าหาความสุข ไขว่คว้าหาความสุขแล้วก็หาตัวแทนความสุขไม่ได้ สุดท้ายมาพบว่าเงิน คือแหล่งที่จะบันดาลความสุขได้ ก็เลยมุ่งหาแต่เงินเพื่อเอาเงินนั้นมาซื้อความสุข สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ มันไม่ใช่เงินนะ เพราะเงินเป็นสิ่งสมมุติ สมมุติเกิดขึ้นมาเอง เป็นการแลกเปลี่ยนที่สมมุติขึ้นมาเอง20 ปีที่แล้วผมมี5 บาทผมซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่ง ถ้าตอนนี้ผมมี5 บาทเหมือนกันเงินก็คือ5 บาทไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แต่ผมซื้ออะไรไม่ได้เลย5 บาทได้ทอฟฟี่มาเม็ด2 เม็ดเอง แค่นั้นเองเพราะนั้นเรากำลังถูกสอนให้หาในสิ่งที่ไม่มั่นคงเลยในชีวิต สิ่งที่มั่นคงในชีวิตที่สุดคืออะไรรู้ไหม ปัจจัยสี่ ใครก็ตามมีปัจจัยสี่นั่นคือมีความมั่นคงในชีวิตละขาดทุนที่สุด แล้ว19 ปีที่เรียนมาเนี่ย พึ่งอะไรตัวเองได้บ้าง ใน100 คนนั้น ที่พอใจกับงานที่ทำอยู่ ไม่ถึงครึ่งแต่ต้องทนไปจนกระทั่ง50 60พอเสร็จแล้วถึงวันนั้น ก็ใกล้วันตายแล้ว ชีวิตทั้งชีวิตเกิดมาอยู่กับการทนในสิ่งที่ไม่ชอบ จริงๆคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนี่ย ความจริงคนในก็ไม่อยากออก คนนอกก็ไม่อยากเข้า แต่เพิ่นว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปเยอะ เหตุผลเพราะว่าที่นั่นมีงานทำมีเงินจุดประสงค์เขาเข้าไปเพื่อหาเงิน จนกระทั่งแน่นขึ้นเรื่อยๆไอ้คนที่เคยเป็นคนใน ก็รู้สึกถูกเบียดบัง ถูกเบียดเสียเยียดก็อยากจะออกเพราะมันแน่นเหลือเกิน แต่ความจริงแล้วอยากจะบอกว่าคนนอกที่เขาเข้าไปข้างใน ควรจะมีจุดประสงค์ชัดเจน ว่าเข้าไปเพื่ออะไร เข้าไปนานแค่ไหนทุกวันนี้เขาไม่ได้เก็บเพราะเขาไม่ตั้งเขาตั้งใจไปหาเงินแล้วก็ใช้เงินที่นั่น มันทำให้เงินเขาหมดไปในแต่ละวันแต่ละเดือนโดยที่กลับบ้านก็ไม่มีเงินเหลืออย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าไปไร้จุดมุ่งหมาย หรือบางครั้ง ในครอบครัว ก็พยายามจะผลักขับไล่สายส่งไปให้อยู่ที่สบายไม่ให้กลับมาหนักหนา แต่คำว่าสบาย กับสุขมันคนละเรื่องกันนะ สบายไม่ใช่